คลิปนี้ไอ้ BIKII มันมีสาระไอ้ BIKII มันมาบอกแนวทางวิธีการที่จะเป็นคนดังหรือว่าการที่จะเติบโตในเส้นทาง Youtuber นี่ ไงมีโชว์เมาส์โชว์มือว่าไปอีกเอ้ยถ้าพวกเองได้ความรู้ก็บวกหนึ่งบอกกับพี่มาพี่จะได้เอาความรู้มาแบ่งปันบ่อยๆหาเรียนที่ไหนไม่ได้นะครับวิชา Youtuber ไม่มีนะครับมองนี้ด้วยดูการลากเมาส์วับโอ้โห เกินไปมันเวอร์ไอ้ความเวอร์มันเวอร์อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยก็ไม่ได้อยากจะโม้ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่อง act อะครับพวกเองคิดถึงใครวะไอ้น้องๆหนูๆทั้งหลาย มันใช่พี่หรือเปล่าพี่ถามแค่นี้ว่าเรื่อง act เนี่ยมันใช่ไอ้ BIKII No One No God ตัวตึงคนนี้หรือเปล่าใช่แล้วครับ การที่มันจะเป็นต้นแบบมันไม่ง่าย การที่พวกเองอยากจะเป็น No One No God ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายครับเองต้องเป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบเป็นคนแรกเป็นคนที่ตึงที่สุดและหล่อที่สุดเท่ที่สุดมันก็คือพี่เอง No One No God เรื่อง act พวกเองก็คงจะเข้าใจและรู้กันดี แต่ถ้าเป็นเรื่องฝีมืออ้าวก็ต้องพูดถึงใครอะที่มันเป็นต้นแบบที่มันเป็นไม่ง่ายมึงอยากจะเป็นแต่มึงเป็นไม่ได้อยากจะทำมึงก็ทำไม่ได้เฮ้ยโอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับไอ้น้องๆหนูๆชาววัยรุ่นมันแก้วทั้งหลายเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนวันนี้พี่ก็อยากจะมาบอกมาอธิบายให้ฟังว่าการที่เราอ่ะอยากจะเป็นคนดังอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีจุดความคิดที่มันแตกต่างและแปลกประหลาดที่อยากจะมาผัดจากให้มันโอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเหมือนอยากจะเป็นแรปเปอร์แต่เป็นไม่ได้เอาอีกแล้วไงกูโอเคครับวันนี้เราจะไปดูคลิปล่าสุดของมหาเทพ RUOK กันนะครับผมเพราะว่าชื่อคลิปเขามันแปลกๆมันแปลกๆยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะทุกคนนะเพราะว่าเขาเพิ่งได้โชว์ฝีมือให้พี่ดูไปในการแข่ง 1v1 พี่ยังไม่สะใจพี่ก็เลยจะพาพวกเองเนี่ยมาดูกันต่อในคลิปไฮไลท์ที่ RUOK ได้เพิ่งลงกันไปนะครับว่าเขามีความคิดที่แตกต่างกับคนทั่วไปยังไงและถ้าพวกเองตั้งใจดูพวกเองจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไอ้ BIKII มันมีสาระไอ้ BIKII มันมาบอกแนวทางวิธีการที่จะเป็นคนดังหรือว่าการที่จะเติบโตในเส้นทาง Youtuber เอ้ย ถ้าพวกเองได้ความรู้ก็บวกหนึ่งบอกกับพี่มา พี่จะได้เอาความรู้มาแบ่งปันบ่อยๆ หาเรียนที่ไหนไม่ได้นะครับ วิชา Youtuber ไม่มีนะครับ โอเคครับผมก่อนไปดูคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกองแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ศูนย์สลาย bye bye ไม่ใช่นะจำคำของอูจุนไฮเอ็นมา เกินไปหรือเปล่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน let's go วะ
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่2ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย3,000เฮ้ย3,000ช่องเดียวก็พอ ว้าโย1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ1,500 เชลตรงนี้ครับ3,600 กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าช่อง RUOK เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆหนูๆหลายคนนะเว้ยอาจจะพิมพ์คอมเมนต์มาพี่ได้อ่านนะครับว่าทำไมทำคลิปอวยแต่ RU ทำไมทำคลิปลงแต่ของ RU อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในการอ่านคอมเมนต์เป็นพันๆคอมเมนต์ของพี่นะครับการขอ reaction ช่องนี้เยอะมากเป็นอันดับต้นๆเลยพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องๆถึงขอมาเยอะมากขนาดนี้นะครับถ้าใครดูแบบไม่เคยเบื่อเลย reaction ช่อง RUOK ช่วยรบกวนนะครับกดบวก9ให้พี่หน่อยครับทุกคนพี่จะได้บอกให้คนอื่นๆเนี่ยที่เขามาด่าพี่ได้รู้ว่าพี่ทำตามใจที่น้องๆทุกคนต้องการครับพี่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อตัวเองเลยครับน้องๆอะไรแบบเนี้ยโอเคครับวันนี้เราจะมารับชมคลิปล่าสุดของ RUOK นะครับเขาใช้ชื่อคลิปว่าการเป็นต้นแบบมันไม่ง่ายเป็นต้นแบบมันไม่ง่ายเป็นยังไงต้นแบบพี่เชื่อว่าการทำปกช่องแบบเนี้ย พวกเองก็อาจจะเห็นกันเยอะใช่ไหมเห็นกันเยอะแล้วใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาเปลี่ยนเป็นแบบวาดรูปลงแบบเนี้ยเชี่ย what the fuck นี่มันคนแรกในประเทศไทยเลยหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นแบบประมาณว่าเฮ้ยความคิดเขามันต่างเห็นไหม ชื่อคลิปก็อีกอย่างเห็นปะมันมีความแปลกประหลาดที่จะคิดในจุดเริ่มต้นอะไรสักอย่าง แล้วก็ไอ้8008มันมีใครทำมันมีใครใส่ใจขนาดนั้นที่มันต้องมา8008ใช่ไหมคนดูมันแปลกประหลาดและมันก็แตกต่างมันไม่ซ้ำใครมันดูแบบหายากอะไรแบบนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูคลิปล่าสุดกันเลยพี่ก็ไม่ได้ดูนะแต่คนขอมากันเยอะมากโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าพูดก็ผิดเปิดคลิปมาก็เท่อีกแล้ว การที่จะเป็นต้นฉบับมันเป็นไม่ง่ายเดี๋ยวพี่เอาไปแต่งเพลงมั่มเลยแบมหัวแรกแบมสองหัวเอ้ยแบมสามหัว ตึงเหมือนเดิมเฮ้ยสี่หัว เฮ้ย เฮ้ยตัดต่อแบบนี้ ไม่ต้องวาร์ปเฮ้ย อายุกลับมาตัดต่อแล้วคนดู โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยโชว์เมาส์โชว์มือ โชว์เมาส์โชว์มือนี่นี่นี่ ไง มีโชว์เมาส์โชว์มือว่าไปอีก เต็ม เฮ้ย เอา layer สอนทับ โคตรใส่ใจรายละเอียดนี่เป็นไงโชว์มือโชว์นิ้ว นิ้วเรียวเชียวนะอะไรแบบนั้นเอ้ยหัวแตก โอ้ดูปรับแสงด้วย เบม เฮ้ยเย่ เฮ้ยเท่ปะล่ะ เฮ้ยอายุก็มาตัดต่อ เพราะว่าอะไรมันน่าดีใจยังไงมันน่าเวอร์ตรงไหนเพราะว่าพวกเองสังเกตไหมว่าพอ RUOK เลิกทำตัดต่อไปอ่ะที่เขาตัดต่อแล้ว background ข้างหลังเขาเปลี่ยนเป็นฉากการ์ตูนอนิเมะหรืออะไรก็แล้วแต่วงการตัดต่อก็ได้เกิดขึ้นถูกป่ะวงการ edit ก็ได้เกิดขึ้นเด็กหลายๆคนฝึกเรียน edit หาช็อตตัดช็อต จนสร้างเงินสร้างรายได้ได้ถูกปะนั่นคือการเป็นต้นฉบับแม่งไม่ง่าย แล้วอยู่ไปช่วงหนึ่งเขาก็เลิกทำแบบแนวตัดต่อไป เพราะว่ามันใช้เวลาตัดนานนะครับคนดู พอเขาเลิกทำไปปุ๊บสังเกตไหมว่าการตัดต่อลงคลิปหาช็อตแบบเวอร์เวอร์แบบตัดต่อเวอร์เวอร์มันก็ลดลง แต่ตอนนี้ถ้าเขากลับมาทำอีก มันจะกลายเป็นต้นแบบอีกอย่างหนึ่งที่เราจะผลักดันวงการแล้วก็น้องๆทุกคนที่จะได้ฝึกทำแล้วก็พัฒนาฝีมือ ที่เชื่อว่าเด็กหลาย ๆ คนอ่ะ อันนี้ชมจากใจเลยผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะครับ ตัดPremiere Pro ไม่ใช่ Premiere Pro After Effects ไม่เป็น แต่เด็ก Free Fire ครับ อายุบางคน 13 14 ตัดโคตรช่ำใช้เอฟเฟกต์ saber แบบลากชึบชับบึบบับ แบบโคตรคล่องโคตรแบบโอ้โห edit แบบสวยเวอร์ พี่เลยมีการทำคลิปประมาณว่าประกวด edit เพื่อที่จะดันวงการนี้ให้น้องๆทุกคนได้มีการพัฒนาฝีมือในการใช้โปรแกรมตัดต่อหรือว่าการคิด create อะไรอย่างเงี้ยให้วงการมันแบบผลักดันต่อไปถูกปะนอกจากถ้าพวกเองอ่ะเป็น FC พี่จริงเว้ยแล้วก็ติดตามพี่จริงแบบไม่ใช่พวกที่แบบมาด่าอย่างเดียว แล้วก็มาแซะมาเซอะพวกเองจะรู้ได้ว่าในการทำคลิปแต่ละอันของพี่อ่ะมีจุดประสงค์ในการผลักดันวงการอย่างเช่นทำคลิป reaction พวก one shot หรือว่าพวกเล่นสายเชิงตึงหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่ให้มันเป็นกระแสเว้ยพี่ต้องการที่จะเป็นผู้นำทางด้าน reaction หรือว่าพวกเองจะเถียงว่ามีคน reaction แม่ง no one no god มากกว่าพี่ เองลองคอมเมนต์มาดีว่าช่องไหนมัน reaction number one number god มากกว่าพี่ที่ไม่ใช่พี่อ่ะ เฮ้ย ก็ไม่ได้อยากจะโม้ แต่ว่าถ้าพี่ reaction คือพวกเองก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าพี่ทำคลิป reaction พวกเองอยากมาออกให้พี่ react ถูกไหมหรือไม่จริง มีแต่คนบอกว่าถ้าได้ออกช่อง BIKII X2 อะไรแบบเนี้ยจะแบบเป็นบุญมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียตูดก็ยอมเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าพี่ก็จะดิวแบบนั้นหลายครั้งนะครับ คนดูนี่โชว์มือโชว์นิ้วโชว์มือโชว์นิ้ว ระยะจูบ การทำอะไรหลาย ๆ อย่างเราต้องทำในสิ่งที่คนอื่นน่ะแบบไม่ได้ทำเหมือนเราหรือว่าถ้ามีคนอื่นทำแล้วเราต้องทำให้ดีกว่าสุดกว่า อย่างเช่นอะไร พี่จะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเองอยากจะเป็นสาย reaction ถ้าเอง reaction แล้วแม่งมันไม่ดีกว่าพี่หรือว่ามันไม่เวอร์กว่าพี่ มันก็คือที่สองอ่ะมึงเข้าใจป่ะมันก็กลายเป็นที่สองอ่ะ อันนี้พี่ไม่ได้ขิงนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเองอยากจะทำอ่ะ เองต้องทำให้ดีกว่าพี่ เองต้องทำให้เวอร์กว่าพี่เว้ยแล้วถามว่าถ้าเองทำได้มันดีต่อพี่ไหมมันดีเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะพี่แม่งจะพัฒนาตัวเองต่อ ถ้ามีคนทำได้ดีกว่าพี่ปุ๊บพี่จะต้องทำให้ดีกว่าคนคนนั้นนี่คือความคิดของพี่นะสำหรับอายุหาช็อตปกติหาเวอร์แล้ว มันมีคนที่เวอร์เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ต้องทำผลักดันตัวเองให้มันเวอร์ขึ้นไปอีก เพื่อที่การที่มันจะเป็นต้นแบบมันไม่ง่ายไอ้เหี้ยมันวนกลับมาตรงนี้ได้ยังไงแม่งกูเนี่ยแม่งแบบ hard sell สัสๆเลยแบบ ขายของเก่งเอางี้ดีกว่านะครับ ถ้าสปอนเซอร์ช่องไหนดูอยู่ก็บอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะแบบให้ผมโปรโมทโทรศัพท์ หรือว่าแอปหาคู่หรือว่าจะเป็นแบบแอปแบบนัดอะไรอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าจ้างไอ้ BIKII เนี่ย number one number god แล้วนะครับ ขายของเฉยนะ ก็สำหรับ reaction R U OK เนี่ยพี่ทำมาเยอะแล้วแล้วน้องๆก็ยังขอแล้วก็ชอบอยู่นะพี่ก็ยังทำให้เรื่อยๆแต่คลิปเนี้ยพี่อยากมาให้สาระและความรู้นะครับเพราะว่าดูดิดูช็อตของเขาดิครับ ให้ไม่เยอะดูระเบิดลอยขึ้นฟ้า มันโยนแบบไหนของเขาบ้มเฮ้ยโอ้โหยิงไอ้นั่นแตกไอ้นั่นโดนระเบิด หาช็อตครับ ASMR UK สมัย ASMR ก็มาแรกๆน่าจะมีต่างประเทศทำแต่คนแรกที่เอาเข้าไทย ไม่รู้โอ้โหระยะจูบ แต่คนแรกๆที่เอาเข้าไทยเอาคนแรกของ Free Fire ก่อนเดี๋ยวเกมอื่นทำก่อนเดี๋ยวมันจะ อันนี้อ้างกันไงเนาะก็คืออายุใน Free Fire พี่เห็นมานะครับในไทยเราเนาะ แล้วการนั่งตั้งไอบิดขวาหรือว่าอะไรเงี้ยเนี่ย แต่ก่อนพี่ไม่รู้เลยนะพี่เล่นแบบนั่งมาดรูดม่านอย่างเดียวรูดม่านคือการกดนั่งเฉยๆแล้วตั้ง ice wall ทำไมมันต้องมีการนั่งบิดขวา พวกเองกล้ายอมรับกันไหมไอ้สายหาช็อตอะไรต่างๆว่าก่อนที่เองจะเห็นไอ้นั่งบิด ice wall แบบเนี้ย เองก็แบบตั้ง ice wall ธรรมดากด ice wall ตั้งโอ้โหดูโอ้โหโยนระเบิดแล้วแอคหันมองนี้ด้วยดูการลากเมาส์วับโอ้โห เกินไปมันเวอร์ไอ้ความเวอร์มันเวอร์อยู่แล้วอ่ะ ไอ้นั่งไตมันยังไม่จบไอ้เรื่องนั่งตั้งไอ้บิดขวาตอนแรกพี่โคตรงงเลยว่าทำไมกูต้องนั่งแล้วบิดขวาเพื่ออะไร แล้วแบบพอพี่เข้าไปคลุกคลีกับพวกไอ้ PS พวกอินดาพวก Impact อะไรต่างๆโอ้ยเหี้ยมันนอกจากจะสวยสวยแล้วเนี่ยมันยังแบบทำให้เราดูผิวทำให้วิดีโอของเราดูลื่นไหลไม่สะดุดไอ้เหี้ยมันแบบมันต้องเป็นคนยังไงอะที่ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจ feel ปะ เบม เนี่ยแล้วแบบการสับเร็วอะสับแล้วโดดสับแล้วโดดอะคือแบบ จะหาแบบให้มันเวอร์ขึ้นไปเรื่อยๆไปไหนแค่นี้ก็ตะอ้าว กระโดดยิงเอยอะไรเอย แล้วช่วงนั้นอะ SVD ที่ RUOK แทบจะทำคนแรกอะ4หัวจำได้ไหมทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าอันนั้นน่าจะเป็นคลิปที่พุ่งมากๆของ RU นะครับน่าจะ10 ล้านวิวได้โอ้โหระยะจูบ โอ้โหก็เวอร์จริงอะ <coughs> เบม Thank for 8,848,000 กว่าดูนะตอนจบแต่ก่อนเนี้ยเขาจะจบเป็น follow ตัวฟอนต์ภาษา อังกฤษสีขาวธรรมดาแล้วก็เป็นตัวเลขใช่ไหมครับตอนนี้มีนี่อันนี้เขาเรียกว่าโปรแกรม After Effects ใช้ Effect เป็นตัว Saber นะครับตัว Saber ในการวิ่งเส้นแสงอะไรอย่างเงี้ยคือ ไอเด็กตัดต่อทุกคนอ่ะตอนนี้ใช้ Saber เป็นกันหมดอ่ะบางคนอ่ะสามารถทำกราฟิกแบบ หมุน แบบเวียงโลกได้เลยอ่ะโคตรเวอร์บอกเลยว่าไม่ธรรมดา8,800,000 subscribe แล้วด้วยนะครับ Are you OK นะครับตอนนี้มาดูหน้าช่องครับตอนนี้ไปถึง8,900,000จาก9สู่9ล้าน subscriber แล้วไปโคตรไวเลยอ่ะ พี่ก็อยากจะล้าน sub แล้วพี่ขอแบ่งมาสัก 2-3 แสนได้ไหม โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหนำใจหรือเปล่าแล้วพี่คิดว่า กูก็พูดไปเรื่อยแหละไม่รู้ว่าพวกเองจะได้ความรู้และความคิดอะไรขึ้นมาบ้างไหมสำหรับใครที่ได้ความรู้มาบ้างสักกระติดสักกระนิดสักกระหน่อยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เพื่อเป็นกำลังใจพี่จะได้มาแบ่งประสบการณ์ดีๆนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้คลิปแบบนี้นะครับ reaction แบบนี้นะครับอยากดูของใครอีกคอมเมนต์กดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วช่องของพี่ไว้ดีๆนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวมีจัดให้อีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอตัวศูนย์สลาย bye bye คำของอูจุนไฮเอ็นไปก่อนนะครับ มีอะไรดีๆก็ดูดมาใช้หมดนะครับไอ BIKII X2 โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น No One No God นะครับก็ต้องทำให้สุดทำให้ดีนะครับฝากไว้ด้วยเชื่อว่าพวกเองทำได้น้องพี่โอเคครับสำหรับใครที่เป็น FC พี่พวกเองคือน้องพี่จำไว้ดีๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ